สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูวรัญยูหลานชายนี่ค่ะ กินส้มตำสวัสดีครับ ป้าดส้มตำกับลิ้นปี้มาแม่น้องเตือนใจวันนะ
ยากอยู่จ้าเหลือแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวครูพันธุ์ กินส้มตำกันนะค่ะยมใหญ่ๆ จับ
อ๋อ
แซ่บแซ่บพี่น้องเผ็ด เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง แซ่บค่ะแซ่บหลาย
มันบ่เผ็ดบ่แซ่บ
อันบ่เผ็ดบ่แซ่บ
มันบ่สวง
แซ่บแซ่บ จับเลยค่ะจับเลยเผ็ดเผ็ด ป้าพี่น้องมากินน้ำกันเลยค่ะ กินกับผักลิ้นปีพะนะ เนี่ยคุ้มพันกุ้ยสม ว้ายกินหลายบ่ได้เลยพี่น้องเผ็ดแต่มันแซ่บ สุดยอดเลย
เอาข้าวใส่น้ำมันบ่แซ่บท้อง <laughs> ปุ้มผักเลย
ปุ่มบอกลิ้นปีใส่
เนี่ย
จับจับจับ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ